เอ้ยมีคนเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้
เอ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมนักสุคุงครับ
ครับ
วันนี้ก็มี อยู่กับใครบ้างครับในทีม Start Over ครับ
สี่คนแล้วก็ไอโกคุกับผมแล้วก็
อ่ะ โอตาคุคุงครับผม
คุคุง
คุคุง
เอ้ยครับโอตาคุคุงครับ
แล้วก็ เลเซอร์คิงมิสเตอร์สเคนะครับแล้วก็มีแขกได้รับเชิญอีกหนึ่ง
อยู่กับผมมิสเตอร์อาร์เคครับผม
ตัวเล่นตัวนี้ดีกว่าว่ะง่ายดิ
คนนะครับ แขกไม่ได้รับเชิญเปิดไมค์หน่อย
อ๋อช่วงนี้เป็นหวัดนะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
คุณอาจิเมะครับเปิดไมค์หน่อยสิครับ
แขกไม่ได้รับเชิญเปิดไมค์หน่อยครับ
ฮะ
ครับเดี๋ยวก็คือเสียงของคุณ Hajime neko นะครับโอเคครับ
ครับ เปิด
นี่เขาคือ
แอป
เสียงของ Hajime neko คือผู้ที่ถูกผมจับกดนั่นเองนะครับ
ไม่ใช
หรือไม่ใช่เหรอ
่
อย่าไปเชื่อมันครับมันตอแหลอะ
เดี๋ยวผมไปบนครับ
ตอนแหลไอ้ตอนแหล
มันแปลหล่อนะฮะ
ไป
แค่เหรอ
ไม่อยู่
นัดสูงกับผมนัดสูงกับผม
ได้ครับ
นี่นะครับผม
ถ้าว่าเจอบัตรฟิกเกอร์อย่างนี้อาศัยทำไมคงต้องเรียกว่าตัวที่มันลดเกาะซะมากกว่าว่ะ
ไปแล้วนะ
โลไปครับปืนใหญ่ชิบเลย
ไม่สู้ไม่ได้
โลโล
ปืนใหญ่มาก
กูเลนกลางครับกูเลนกลางครับ
ไอ้ยโลด้วยกูขอไปตีเวลด้วย
ตัวอัพนี่มาก่อนเลย
เอ้ยคุณเกมครับคุณเกมไปดูล่างดีกว่าครับเล่นกลางต้องโซโล่ครับ
เอาเหรอโอ้อะไรวะกูอยากให้โลมันช่วยเอาเวลมาให้กูหน่อยเพราะเวลต่ำมาก
เขาเรียกคู่แข่งแกร่งเท่านั้นที่ solo lane ได้ครับทุก
อุ้ยขนาดกูยังโซโล่ได้เลย
ไม่เชื่อครับ
เอาก็มึงเก่งแล้วไง
เลยวะกูไม่เห็นเก่งตรงไหนเลย
เราก็แค่เล่นดอต้าเป็นเองนะ
เราแค่เล่นเป็นเฉยๆเองนะครับ เราแค่เล่นเป็นเองนะ
กูแค่เล่น
ปืน
L แบบเชี่ยวชาญชำนาญนั่นเองนะครับ
คุณบอกครับปืนคือปืนมันใหญ่มากอะ
ถ้าเป็นนี้กูมันคงไม่ sniper แหละครับผมว่าแม่งเป็น grenade
เออ
ก็นี่ไงก็มันเขียนว่ามัน
launcher แล้ว
5 วิเลยอีก5
เขียนเป็นสำเนียง
วิ
sniper machine gun ทัศนะสำเนียงของปกติก็ชินกันนั่นแหละ
เฮ้ยแจ๊
ไม่อะดูไงมันก็โม่ชัดอะ
บฮัทใหม่อ่ะแจ๊บ
เฮ้ยแมตช์เริ่มขึ้นเลยแมตช์ได้
ฮัทใหม่อ่ะแจ๊บ
เออครับ
เริ่มแล้ว
ไอฮัทใหม่อันเนี่ยผมไปซื้อมาครับสามแม็กซื้อแหละ
แชร์มาครับแล้วก็มีคนแชร์เสียงเด็ดโปเป็ดมาครับเด็ดโปเป็ด
แชร์มาหน่อยดิ
เดฟโฟเฟตผมไม่ชอบเลย
ดีเหมือนกันว่ะเดี๋ยวตอนเวลาเล่นเดี๋ยวเขาตอนเวลาเขาเล่นกันกับแจ๊บอะให้แจ๊บแชร์มาอย่างนี้ดีกว่าว่ะ
ไอฮัทเนี่ยนะ
ฮะเย้
ฮัทนี่ก็ชอบ มันสวยเอาจริงๆเฮ้ยคลิปมาเลย
ฮะ ใช้เพื่อได้เป็นประโยชน์ด้วยเฮ้ยแจ๊บข้างหลัง
ไฟไม่ซัด
ไอ้
แอค ระวังข้างหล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 ัง
ชอบเสียงยิงสะใจดี
ของแอคลอง
อู้สองตัวเป้งเลย
โอ้โห แอคกับบัตฟิกเกอร์เฮ้ยแจ๊บระวังหลังมาแล้ว
ตัดฟิกเกอร์ทำไมมัน balance เจ็บ
เดี๋ยวรอให้เขาเพิ่มเวลก่อนเดี๋ยวเขาจะลดเกาะมัน กูจะลดต่อมันเอ้ยลดเกาะมัน ถอยมา
ชอบเสียงสะใจมากเลยครับเสียงมันเนี่ย ปุ้ง ปุก ปุก ไอ้คนอื่นก็เงียบจังเนอ
เฮ้ยเฮ้ยแอค
เฮ้ยแอก
ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมเงียบแล้วไม่ใช่ครับเงียบครับเงียบเงียบ
แอก
อะไรแอค
กลับไป บอกว่าให้กลับไป
ลดเกาะแอคดีกว่าวะลดเกาะมันเลยฟึม
เอ้ยเอ้ยด้านล่างเสียเปรียบอ่ะไม่ช่วยหน่อย ล่างเสียเปรียบอย่างแรงเว้ย
ปาซิกเกอร์ตอนนี้ อ้าว first blood ไปแล้วนะครับ
First Blood
เอ้ยแอค
ไหนบอกเสียเปรียบไงวะได้
เยส
First Blood
เฮ้ยจริงๆแม่งเลือดเหลือนิดเดียวแต่แม่งคิวได้โอ้โหแม่งโหดใส่คนนี้
เอาเลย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 
เขาตาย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 เรียบร้อย
ปัสซิเกอร์
แอครอดนะ
ต้นมา รอผมได้อันตีกับเธอแล้วคุณเห็นผมนอนยิง
อ้าวเฮ้ยเกิดแล้วนี่หว่านึกว่ายังไม่เกิด
ลิกิกุไลเทียมทานครับจงจำไว้ครับ
ลองดูเลยครับ
โดเลนเจอร์โดเลนเจอร์โดเลนเจอร์มันนี่มาโดเลนเจอร์
เฮ้ยแจ๊บแอคมา
แอด
ถอย เดี๋ยวเขาต้องเวล3ก่อน
เยสไอ้นั่นโดนเอ้ยมันเรา เอ้ยไอ้ใครโดนวะ โอตะคุโอตะคุฆ่าเหรอ
อะ ใช่กูค่ะ
รอเลยรอเลยรอเลย
เอะ
ยิง เขาชอบมากเลย ยิงยิงยิง
เฮ้ยมันบอกแล้วแฟนเลสวอยหายโอ้ยเจ๊แค่วอยวอยวอย
ล่อ
วอยมาแล้วครับวอยมาครับวอยมากูก็รอครับ
อะไรวะ มันแปลว่าอะไรวะ
ถ้าแพ้ซีสัน
ก็ อันนี้ไงก็มันหายไปจากเลนอะไรอย่างนี้ครับ
เฮ้ยแจ๊บโดนนะระวัง แอคมันน่าจะมาอ้อมว่ะ โอเคไม่มี
Follow บอ ตามหมูป่าไป พี่ขอรับ
เอาเฮ้ยเฟนเลสเฟนเลสอยู่นี่ครับเฟนเลส
ยิง
ฟึ่มรถก่อแอค
เออคุณครับจะพิมพ์คำว่าปีทำไมครับ
โทษโทษพิมพ์ผิด yes ไงแม่งเสือกพิมพ์ผิดไปเยีย มันเพลินมันเพลิน
Yeah แต่พิมพ์เยีย
เย่เย่โอ้โหเลนล่างเอ้ยเลนกลางอย่างเงี้ย
เล่นกลางหลายตัวก็มาเดี๋ยวโดมึงไฟกูไม่ได้หรอก
เยส เฮ้ยไอคนนี่ไม่ใช่พวก
ครับ จีจะมาโชว์โหด
ไอคนอีกคนนึงอ่ะแม่งแบบโคตรโหดอ่ะแม่งไม่รีเลือดด้วยนะเว้ยแม่งบู๊อย่างเดียวอ่ะแล้วแม่งคิวได้ด้วยเก่งว่ะ
สลักเวลอะไรละ
กูนี่ไม่ช่วยเลยเฮ้ย
ตันแอค
ต้องไปรีมาเลือด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยบัตรซีเกอร์
กูจะไปดัก
ไม่ บัตรซีเกอร์ don't kill me please you can do that
เอสเอ้ยไอคนใหม่แม่งเวล5แล้วเว้ยอ้าวเรียบร้อยเลย
no อะ what the fuck ใส่ซับคิว what the fuck
ไล่คิวแอคมาเมื่อกี้
ท่านทำอะไรของท่าน
เอสแม่งตาย 3คนด้วยใน
คือ แบบว่ายอมตายอ่ะเพื่อไล่ฆ่าแอคอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับลิกกี้วะ
ไม่รู้อ่ะ
killing สเปีย
double kill
killing จนกระเปียไงครับ
เอ้ยกดไป
เวน
ใช่ครับ Killing Spear ครับไปจับกด Hajime ดีกว่าครับเพื่อความสนุกสนานครับ
no
โอ้
เฮ้ย
สนามแล้วความ
พ่องมึงตายค่ะ
เดี๋ยว warp ก่อน
ยังไม่ตายครับ
warp
ท่านผู้ชมจงจำไว้ครับ Hajime เนี่ยครับแม่งกากชิบหายครับ
เรื่องของกูค่ะ
เฮ้ยจูมาช่วยแล้ ว
กำลังไป
บึ้ม
อ่ะ
ป้อมตีป้อม
ตันแอค
หลบแป๊บ
ล่อ มาดิแอคมาดิแอค
มาแล้ว
come on
Come on baby 3-0แล้วจ้า
เอ้ยถอยมา
นิกกี้กูนี่โหดโหดเนาะ
ปอก ปอก ปอก
เมื่อกี้แม่งเลือดกูเหลือไม่ถึง200เอง
ปอก ปอก
แม่งเอากูไม่ได้
ไม่ได้ตังค์เลยแจ๊บขอตังค์
ดู
ฟึบฟึม
ปอก ยิงไป ยิงไป
เสียงปืนแจ๊บโคตรสะใจอ่ะ
ปอกปอก
อึ๊บอือหือ
อือ
เฮ้ยเมื่อกี้มันด่าว่า fuck you bitch
นะฮะได้ตังค์
จริงๆลิกกี้แม่งด่า
ฮะลิกกี้แม่งด่า
ฮะ อ๋อ มี
ใช่ fuck you bitch
fuck you bitch fuck you bitch fuck you bitch
มันหลงมาคำหนึ่งอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ป้อมตีโอ้ตายตายแล้วจะตายแล้ว
อุ้ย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 
ตายแล้วนี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ย
เอาโหด
นี่กู
อุ้ยดู
ตีกันต่อเลย
รอดเว้ย
ดูกันจังเลย
กูรอดเว้ย
ตัน
โอ้ยรอด
ดุกันจังดุกัน
เฮ้ย
เฮ้ยบัตรซิกเกอร์มานอกละ
รอดโว้ย
เกอร์ตีแรง
เย้
เฮ้ยถอยครับมันเบอร์เซอร์เกอร์คอละ เบอร์เซอร์คอตีทะลุเกาะเนอะ
อ่าฮะ
สัตว์กูจะเอาวอยในป้อมให้ดูไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอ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 ย เดี๋ยวสั่งยามานาแป๊บนึง
ขอนับหนึ่งไปแหละ ไม่ยุ่งแล้วพี่อย่า
สั่งมาเยอะๆเลยฮะ เอ๊ะ หาต้นไม้กินก่อน
ยิง นี่มา
See you again เอ้ดิดแบช
ดีนาย
เพิ่งกำลังจะเวล5
เออตายแล้วว่ะ
เฮ้ยแอคข้างหลัง
เฮ้ย
อะไรวะ
แจ๊บแอคช่วยก่อน
อุ้ยปัดสติ๊กเกอร์ว่ะ No you can't do that
ก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าแอค
no mother
เฮ้ยเฮ้ยมันเราไอ้นั่นยังไงวะเราจะเปลี่ยนไปแบบคุยแบบทั้งหมดยังไงวะ
มา
อะไรนะ
Control Alternate ด้วยโอ้โห
เฮ้ยถอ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 ย
ไอ้คนไอ้ไม่ Shift Enter กูพูดผิดกูพูดผิด
เฮ้ย
Shift Enter ครับคุย
อ๋อ Shift Enter มันก็ไม่ได้นะเว้ย
เวล5
โอ้ยช่างแม่ง
ทำไมจะไม่ได้ครับก็กด Shift Enter ปุ๊บแล้วก็กด Shift Enter ก่อนแล้วค่อยพิมพ์แล้วค่อยกด Enter ครับ
คือกด shift แล้วก็ enter แล้วค่อยพิมพ์
Shift Enter อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย
ตึงแป๊บ เอ้ย U R N damage นี่หมายความว่าไงวะ
พอเลยครับไม่ต้องพิมพ์เลยครับค่าอย่างเดียวเป็นพอครับ
ไม่ได้ฆ่าเว้ยจะซื้อ
รอตันแอคเลย
เออ
Mega kill ครับ mega kill
เอาได้มอเตอร์คิวต้นเกมเลยครับ
โอ้ย แม่ง
เห็นไหมครับเห็นไหมครับตัวอะไรครับ
กูนี่มันอ่อนจริงๆไอ้เนี่ย
กูนี่มันเก่งจริงๆเลยไอ้สัตว์
ไอ้ดอก
ไม่ดีครับคำหยาบ
อีดอก
ไม่ดีไม่ดีโอ้
ดีออก ดีออกครับดีออก
อ่า
ไม่ดีครับไม่ดี
ไม่ดีครับ
นี่จงจำไว้ว่ามิสเตอร์ MPW เขาชอบ
PW ใครวะ
โอเคจะเวล6ละตู่เย่
เออ
เฮ้ยแอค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 
ยิง
MPW นี่ใครวะ
เปเป้ไง
ยิง โอ
โอ้ล่อ
้
กูกำลังไปครับกูกำลังไปครับกูกำลังไปช่วยครับเลนบนครับ
เมื่อกี้นี้เจอนี่เลย
พี่ครับผมนี่เทลครับนี่เทลครับ
ทำไมวะ อ๋อเพราะแอคมันได้อันตีแล้วนี่หว่า
นี่เทลแอนชิดครับ
กระจอกครับแอค
เฮ้ยลิกกี้มาช่วยแล้วขอบใจนะเอาลิกเอาแอคก่อนเลยแอคเลือดน้อย
นั่นแหละ
thank you ครับอันติเลดี้ครับผม
ปึ๊บ
เดี๋ยวคุณจะเห็นท่าอันติใหม่ของผมนอนยิงอย่างเท่
เฮ้ยฝั่งนี้แม่งมาสองว่ะแล้วกูแม่งยังเสือกอยู่ไกลอีกกูจะลากมันยังไงไงวะเนี่ย
กูโหดครับ
ตูมาแล้ว
เออ
แม่ใครเรียกใครกินข้าววะ
เขาเนี่ยแหละเรียกเขาเนี่ยแหละ เฮ้ยบาซิเกอร์อยู่ตรงนู้นนี่หว่า
วาร์ปไปไหนวะ วาร์ปกลับ
แอคว้ามาต่างหากล่ะ
กูเวล6เองอะทำอะไรดีอะ
ตู นี่ตูไว้หกมา
เอ้ยไม่ใช่กูคิว6เองอะแต่กูเวล9อะ
เฮ้ยถอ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 ย
เชียเฉลยคุณอัพตีไหมอัพแล้วครับเยี่ยม
อัพแล้วอัพแล้ว
กลัวมันอ้อมมาตรงนี้มากเลยเนี่ย
ใช่
คุณจะเห็นอันติใหม่ของผม
แจ๊บลองใช้ดิ
ยังไม่ผมลองหาจังหวะดีๆก่อนครับ
โหโดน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 ถอยถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อุ้ย shit
แจ๊บ โดนแล้วมึงเอ้ย
บัตรซิกเหรอบัตรซิกคิวเอลเหรอวะ
อ่าฮะ
ซิกอยู่ครับ ซิกเกอร์ใช้อันติเร็วไหม
บัตรซิกเกิดนี่กูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ยเพราะว่าบัตรมันเป็นตัวแก้ทางกูนะเว้ย
ใช่
ครับผมครับงั้น
อ๋อแม่งออกไอ้นี่นี่หว่าเบดเมลไอ้สัส
เดี๋ยวผมไปสโลกกลางครับเดี๋ยวคุณมาดูบนแทนผมได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ปึ๊บ
ชิวๆครับชิวๆครับ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวผมใช้ติผมเรียกคุณมาดูแล้วกัน
ปึ๊บ
โอ้ยโอ้ย
มานาปึ๊บ
อยากจะพูดเลยนะแม่งอายอย่างเดียว
ปาซิเกอร์เวล8แล้วเพิ่งเวล6เองนะ แอค
กูเวล9เองว่ะ กูไปเดี๋ยวกูขึ้นไป
โอ้ยเหี้ยทำไมกูเวล5อยู่คนเดียววะ
มาดิแอค
กูไม่โหดว่ะ ประเด็นคือกูไม่โหดว่ะตอนเนี้ย
โคตรโหด
โอ้ลิเชตสองตัว
เฮ้ย กลับก่อนกลับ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 
เลนล่างตอนเนี้ยเอ้ยระวังนะข้างๆเห็นอยู่
ไล่ตีแอคอะไล่ตีแอคอะ
กลัวเปิดโคนอสเฟียนี่แหละอย่างเดียวเลย
ตัน เออ
บอลระวังบอลระวัง
โอเคเวล7
แย่อันติได้แล้ว
เฮ้ยมึง เดี๋ยวนะกินไม้แป๊บนึง
เออเฮ้ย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 ป้อมป้อมใจเย็นป้อม
กูจะโผล่เนียนๆออกมาลาดคลิปนานๆทีนะครับ กระจอกว่ะทีแม่ง
โอ้
ลิกกี้อ่ะ
โดนเข้าไปเต็ม
ช่วงจริงนะมันเล่นง่ายบวกกับถ้าไฟออกเกมมาก็ชิบหายแค่นี้แหละ
เยสไอ้เหี้ยนี่ออกของโหดเว้ย
เดี๋ยวนะ
สลาดแม่งดีอย่างหนึ่งแม่งโกงตรงที่ เฮ้ยบอสเฟนเล็กวอยมา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บนสามบนสามแจ๊บขึ้นมาช่วยหน่อย
กำลังไปครับเดี๋ยวได้เห็นท่าเดี๋ยวได้เห็น ulti sniper แน่
ulti spam เด้อ
ฮะสแปมคือไง เดี๋ยวนอนยิงให้ดูเลย
ยิงยิงยิง
สลักขึ้นมาแล้วเนี่ย เรียบร้อยเฟสวอยล่วง
<laughs> นี่ไงคุณยังไม่เห็นผมนอนยิงครับ
อัน
Seeker ก่อนเลยอะ sniper เอาตอนนี้เอาบัตร
เรียบร้อยล่วงหมดเลยเวล8
Seeker ก่อนเลย มา ผมมารับจ็อบแค่นี้แหละไปละ
เดี๋ยวไปรับลาก่อน ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวลาคงวิ่งมาเอง
จบ
กูขอเอาจะ
แล้วเอาไปแล้ว
สลากไปแล้ว
ไม่ใครช็อตอ่ะ
มีแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอวะ
น่า
มีไม้คนเดียวแหละ
ล่อ
ใครก็ได้อัพลาให้กูหน่อยเลย
ไม่ครับผมเก็บตังค์อยู่
ตอนนี้
<laughs> ผมก็จะออกลาให้แล้วนะ
มันกลายเป็นหมูป่าแล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใครก็ได้อัพหมูป่าให้กูหน่อย
ผมไม่ครับผมซื้อลาไปแล้ว
ครับ ได้ครับได้
อุ้ยโด
ครับ
ตัด
ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
มินเนี่ยนลาด
เรียบร้อย เฮ้ยบนมีมาหนึ่งตัวแอคนี่หว่า หนีดิอยู่ทำไมล่ะครับแอคเวลแล้วว่ะ แอคเวล8เท่ากันนี่มา ไม่ไหวว่ะถอย คีปไม่มี โอ้โห
สัตว์กูต้องอัพลาให้ใช่ไหม
เรียบร้อยอะโดนไล่
ใช่
เอ้ยอัพ
ไอ้ออกหน้ากากดูดเลือดปะ
คุณไหวไหมครับคุณบอลครับ
ไม่ไหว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 
กูเนี่ยไงลิกกี้เนี่ยครับ7ตัวเนี่ยครับคิว7
เอามาเอาไงนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ
เงาอย่างนี้เลย
แอคเอาจริงดิแอค
<laughs> มาดิมาดิ
ทับละ
<laughs> ไล่เท้าไม่ทัน
ตัวบอลวิ่งเร็วปะ
เดี๋ยวกูวิ่งไปครับ
385
อุ้ยอุ้ยนี่เทลครับนี่เทลครับ นี่เทล
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่เทลครับ
ของเขามาตอนนี้ไม่มีคนซุ่มอยู่เห็นอยู่
ตัว stealth มาฆ่าตัว stealth หน่อยครับ
โอ้ยนี่เขาต้องกลับไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยกลับบ้านแป๊บ
โอ้ เยอะว่ะ ผมยิงลอยเลือดก่อนก็แล้วกัน
อืม เดี๋ยวหยิบของมาใส่ก่อน
เฮ้ยกูว่า
ให้บวกกลางเลยเปล่าหรือว่าอะไร
เฮ้ยกูว่ารอบนี้เราชนะว่ะ
เคยถามว่าให้บวกกลางเลยเปล่าหรือว่าอะไร
ตามใจเลยครับ
มันก็มากลางเลย
โอ้โหสลักเฮ้ยอย่าเดิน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 
เฮ้ย <coughs>
ได้ละ กูกดไลค์แล้วครับ
ครับ
อ่าฮะ แต่ว่าดูคือที่ว่าอีไฟออกเกมมาแล้วกี่เขาจบอย่างแต่แม่งคือ
อย่าให้บัตรซิกเกอร์เกิดเอาง่ายๆ
เอาง่ายคือฝั่งนู้นมานี่ไง
อย่าให้บัตรซิกเกอร์เกิดอะครับ
เจอบัตรซิกเกอร์เฮ้ยโลชาร์จไหวไหม
ไม่ไหว
เฮ้ยเลนล่างไม่มีใครเลยว่ะโลก
คุณบุตรคุณไซเคก็ไปฟาเป็นล่างแล้วกัน
ไม่ได้ฟาร์มไม่ได้มันคีปแม่งเยอะจิบหายเอากูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ประเด็นคือกูตอนนี้ของกูแม่งเยอะเหี้ย
อย่า
อืมฮึ
ดูเวลหน่อยเออ
บ่นเลยครับ
เฮ้ย
อู้ Phantom Assassin น่ะถอยแป๊บ
แฟนทอมกับไอ แอค ถอยก่อนถอยก่อน
แอคยังพอสู้แต่แฟนทอมนี่ผมยัง
ไม่คือแอคอะคือมันจะแบบอ้อมๆมาไง คือเจอแฟนทอมเข้าไปหนึ่งแบบโอ้โห นั่นไงมาแล้วไง
มันอัพบิงมาอย่างเนี้ยแฟนทอม
มันมาแล้วนั่นไง
มาแล้วครับกูก็มาแล้วครับ
นอนยิง ปุ้ง โอ้ย
โอ้
ทำไมไม่ยิงให้วะ
ไม่รู้ดิ ถอยก่อนถอยก่อน
โลบอกมีถอน damage เราก็ไม่สน
เอา
มีดมาจากไหน เก็บออก
วัดเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้เราเวล9
เลนล่าง โล่งโจ้งเลยโว้ย
เมื่อกี้มีดแม่งบินมาจากไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปทำ Assassin ไง ผมว่าเอากลาง
แม่งติดคีได้ด้วย
ดีกว่าครับ ส่วน Butcher คุณก็ฟาร์มไปนะครับคุณก็เนียนๆหลอยๆไปกันแล้วกัน
อ่ะรอป้อมเลย พ่อโดน
Butcher ไปช่วยเลนกลางเลยอ่ะเพื่อ stack อันยิ่งใหญ่
ผมว่านะ Butcher อยู่ข้างๆเงี้ยปุ๊บแล้วก็
โอ้โห
อ่าใช่
รออยู่กับลิกิอย่างเงี้ยแล้วพอลากมาก็ช่วยลุมกันตีเลยอะไรเงี้ย
เออระหว่างลิกกี้กับไอเนี่ยลิกกี้กับไอ้บูชเชอร์ คู่กันนะก็น่าจะโหดอยู่
ก็พอลากมาปุ๊บก็ให้แบบว่าลิกิวาง smoke screen อ่ะ
อืม
แหลมอยู่
ก็ใช่ไงมันเป็นตัวโค ยิ่งมีบัตรซิกอีกตัวหนึ่งแม่งเฮี้ยเลยครับถ้าเกิดมีฝั่งเรามีบัตรซิกอะครับ
อุ้ยแอด เฮ้ยคำหยาบ
โอ้โดนละ
อ๋อแม่ง
อ๋อโล
โดนละโดนละ
เยี่ยมครับแม่งเยี่ยม
มาแล้ว
กูโดนละกูโดนละกูโดนละ
ครับแม่งเยี่ยมไม่ใช่เฮี้ยครับ
เฮ้ยโอ้โห
เอาแม่งหลุดกูเพิ่งหลุดไปเมื่อกี้ครับ
วอยเมื่อกี้เห็นวอยอ้อมมาระวังด้วย
ช่วยก่อนว่ะช่วยก่อนว่ะบอล
เดี๋ยวพึ่งเมื่อกี้เห็นวอยเมื่อกี้เห็นวอย
โอ้ดูเลือดอร่อยเลยอร่อยอร่อยอร่อยเลือดเลือดเลือด
ออกหน้ากากดูดเลือดทำไมอ่ะ
ปอมพังแล้วเย้เย้มาจากพ่อแก
Hell yeah Hell yeah
ฝั่งมันแม่งมีแต่ตายกับตายเว้ย
ลอย
เฮ้ยลงไปคือตัว
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเคยมาละเย้
ของโอ้ยเย้มาจากพ่อ
มาช่วยครับ
โอเคครับตะกี้ก็
เล่นบนทำไมเล่นบนป้อมไม่แตกเลยอะ
เกิดปัญหาเล็กน้อยก็
เรียกกูตกใจ นึกว่าสไนเปอร์ทีมใครวะ
อุ้ยผมโดนว่ะครับช่วยทีครับ
หรือกูลากผิด
เรียบร้อยตาย
เพื่อตาย
โอ้โหวอยกลาง โดนล่อ
เอออยู่บุชเชอร์ก็ได้คิว
ร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ลากเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ล่วงครับ โอ้ตายหมดเลยยกทีม
ร้อยอ่ะ
บุชเชอร์ stack หกนะเว้ย
นะครับ ตายกันหมดยกทีมเลยนะครับ
บุชเชอร์ stack หกแล้ว
ครับ เอา
เฮ้ยโดนยิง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 
ดิกิกูไม่พอใจกับของแค่นี้ครับ
ลิกกี้เขาไม่พอใจ
โดนยิง
เออปอมปอม ไอ้ปอมใจเย็นโอ้ย
รอตัง900ก่อนเดี๋ยวรู้เลย
โอ้ยเฮียเน็ตแม่งนั่นแหละ
ออกอะไรเดียวเนี่ยเอ้ยใกล้ๆออกเป็ดเมลดีไหมวะ
ตามใจเลยครับ
อ๋อเนี่ยปอมปอมมันเล่นคุยแกโอ้ย
ไม่ได้เล่นตัวนี้นานชักเริ่มงง เล่นไงวะ
ลิกกี้ไปทำไมตรงนู้นเนี่ย
มาออกของเนียนๆครับ
โอ้โห มีการไปออกของบ้านคนอื่นด้วย
ฟังกูอีกแกตาย
โหโดนล่อเลย
โอ้โหคีบแม่งบังเหรอเมื่อกี้กูจะลากแม่งมาหน่อยแม่งถ้าเสือกมาขวางกู
โดนลุม
ลิกกี้ไหวไหมช่วยไหม
ไหวอยู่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 ไม่ไหวอยู่
ช่วยดีกว่า ผมว่าไม่ไหวว่ะเจอเบอร์
เฮ้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเจอรอ
เจออตินี่จบเลยนะ
<coughs> รอคลิปรอเอ้ยรอแอคเลย
เอ้ยไปเล่นบนต่อดิเฮ้ยโอ้โห
เอาเลยเลย เออนั่นแหละ
เออลิกิไม่โหดเลยวะ แม่งกูยังไม่ได้คอนตันใหญ่เลยเอ้ยไม่มันต้องเรียกอะไรวะ
ไม่โหด ดาบ
Abyssal Blade เออดาบ
ไอ้ที่มันแบบบวก100 damage บวก10 strength ป่ะ
เออ
เออเราได้เรา
อ๋อไอ้ดาบตันนั่นน่ะนะ
แต่มันเป็นของหลักไงเข้าใจปะ
อ่าฮะ
ได้ Desolator แล้ว
เอ้ยไม่ใช่ของหลักเด็ไอ้นี่ของหลักไอ้ Butterfly ของหลัก
Butterfly
เนยบินนะเนยบินนะบัตเตอร์ฟลาย
โอ้ บัตเตอร์ฟลาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ่ายอยู่นี่เสื่อมได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้เหรอครับ
โหเดี๋ยวก่อนนะทำไมตัว assist ไป10วะ <laughs> งง
ผม assist 13ครับอย่าบ่นครับ
กู assist 5 ตัวเองครับ
ไม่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 ที่เขาไม่คือเขาไม่ได้บ่นแค่ถามว่าทำไมตัว assist 10วะ นี่ตัวโบนี่ตัวแบบไปช่วยใครฆ่าได้เหรอวะเนี่ย
ได้มันก็ได้แต่ว่า
นี่มันหวาด
กูจะเนียนเลนบนครับดูเลนบนพวกมึงสิครับไม่ได้ดงไม่ได้ดันกันเลยครับ
ครับไม่เป็นไรครับเรามาเก็บเวลครับ เอาถึงแนว
สลากแม่งเกิดแล้วโกง
เกิดแล้วโกง
อันติแม่งแค่นี้รีเลือดทีละร้อย
<laughs> ดีโซเลเตอร์ ได้ Desolator แล้วเว้ย
อ๋อ Desolator เฮ้ย Phantom Assassin เนี่ยนะขอดู Desolator นิดนึงดิ เฮ้ยจะโดนลอยวะ
คุณเกมครับคุณเกม
ใคร
ทำไมของมึงแปลกประหลาดจังครับ
ทำไมอะครับ
ใครคลิกที่กูครับ
เดี๋ยวนะขอดู Desolator แป๊บเดียวอ๋อคอนนี้คอนนี้ โอ้ Desolator ถึงจะได้ Desolator หนึ่งอันเฮ้ยแอคมา
ไหน
ข้างหลัง
เออ Berserker Call ใช่ป่าวะไม่ใช่เอ้ย
ตัน
มันไส้
รถเกาะมันเลยตันรถเกาะเลยง่ายดี
เอาหนีเลย อุ้ย ลิกิตบแบบเนียน
เลนบนก็แตกไปแล้วนะครับ
เฮ้ยลาลาลา
ๆอย่าได้ส่งของ
<laughs> อย่าได้ส่งของ โก้เลยว่ะ สุดๆเลย
ไม่ให้ลาส่งของคิดดู
เมื่อกี้ฆ่ารถเกาะ
ทีมเราแม่งโคตรเลวอ่ะ
ทำไมครับ ไม่
ลาแม่งยังจะเอา
<laughs> ลากูยังไม่เว้นอ่ะ
เป็นกูจะเอาเวลาลาเกิดมากูจะคุมลาแม่งออกมาให้กูฆ่าเล่นเลย
อือโอ้โห มึงคิดที่เข้าสองรอบอื้อหือเอาซะกูดับเลย
มันจะระวังข้างขวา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 
เป็นแล้วครับ ลิกิครับผมดีเทลครับ
เอ้ยโอ้โห รถเกาะซะเลย
ผมมาช่วยเอโร่นะ
ได้
จะไปเนียนซุ่มยิงครับ ไม่ต้อง ส่งต้องซุ่มแล้วมั้งอย่างนั้นนะ
กูจะมาไม่เนียนนะเราจะทำลายป้อมต่อไป ครับล่อ เอ้ยถอย
นี่เจ๊บอลนี้อันนี้ก่อน
อะไรนะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอเคครับ
อันนั้นเลดบาเล็กมันไอระยะไกลไงอันนี้เอาระยะใกล้ก่อนดีกว่า
ไอ ระยะไกลมันไอ้นี่อยู่แล้วมันเลือดน้อยอยู่แล้ว
พัง
พังไปรัวๆอุ้ยวอย ผมอยู่ข้างนอกผมก็ยิงได้ครับ
เฮ้ยได้ดาบนี่ดาบสตันมาแล้วครับ
เรียบร้อยเรื่องตายหมด รถคือเอาง่ายคือก่อนที่จะไปก็
เฮ้ยเขายังไม่เคยลองนี่เลยว่ะลองดิลองหน่อยลองหน่อย
ลองอะไร
ยิงปุ้ง อุ้ยเท่ว่ะสีแดงเลย
เออโอเค
เฮ้ยเท่เท่เท่
เออแอคมาแอคมาแอคมา แอคเจอจอก่อเข้าไปอ่ะถึงขั้นจุ้ง พัง
เฮ้ยไปตีนั่นกันมึง
ตีเรเดียนเลย
แอนเชียนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ารีบเอ็นรีบเอ็นเราไปฆ่าถึงในป้อมดีกว่าครับไปถึงในน้ำพุดีกว่า
ไป
อือไม่รีบเอ็น
เฮ้ยเดี๋ยวกูลากแม่งออกมาก็ได้
เฮ้ย โหโดนล่อละช่วยทีดิ เออนั่นแหละ
อ๋อลิกกี้นี่มันใส่ทั้งเซตเลยนี่หว่า
นะนะ
<laughs> ยังรอดอยู่
เฮ้ยโด
เฮ้ย4,000 เอ้ยมีตังค์อยู่ 4,600โอ้โห
โอ้ฝั่งแม่ง เวลกากๆเลยเว้ย
ไม่ได้ออกอะไรเลย ไม่เป็นไรเราจะโอเคชนะแล้ว
โอ้ตบมือครับ
จบ เร็วมาก
เป็นภาพที่สวยงาม
มันเร็วจังวะ เฮ้ยครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ